สวัสดีครับผมวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับ กับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับ อัปเดตเข้าใหม่1คันนะครับผมคันนี้เจ้า CB แปลง CBR 650F นะครับ คันนี้ 13.14 นะครับ ของแต่งมีท่อนะครับลั่นๆสติกเกอร์รอบคันนะครับ สีล้อแดงแก้วนะครับ ยางหน้าหลังยังเหลือนะครับ รถรวมๆสวยนะครับกุญแจ2ดอกครบนะครับผม มีที่ใส่โทรศัพท์ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 33,000นะครับ ชิวหน้าแต่งนะครับ ร้านออมบิ๊กไบค์นะครับผม ร้านอยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟัง อันนี้ยังไม่ได้สตาร์ทมาก่อนนะครับ ยังไม่ได้อุ่นเครื่องหรืออะไรนะครับ ทีเดียวติดนะครับ ยางรถโซ่ทูนะครับผม แค่ยางก็คุ้มแล้วนะครับ ไม่มีไฟเครื่องอะไรโชว์นะครับ ABS ขี่ไฟดับปกตินะครับ คันนี้ราคาที่ 139,000 นะครับ เอกสารครบเล่มโอนนะครับ สนใจติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับผม มีบริการจัดส่งนะครับ พร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวฟรี คันนี้ป้ายทะเบียนหายนะครับ ไปโอนได้ใหม่เลยนะครับ เล่มครบโอนนะครับผม ประมาณนี้ครับ สนใจก็สอบถามมาได้เลยครับ จะดูคันไหนวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ